สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาดูเทคนิคการแยกระหว่างเสียงพูดหรือเสียงร้องกับเสียงดนตรี จะมีวิธีการแยกอย่างไรนะคะ ในกรณีที่เราต้องการจะปรับ sound แล้วต้องการจะตัดเสียง background ออก หรือตัดเสียงพูดออก เหลือแต่เสียงดนตรี หรือตัดเสียงดนตรีออก เหลือแต่เสียงพูด ต้องบอกกันว่าวิธีนี้อาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับต้นฉบับของไฟล์เสียงนั้นว่ามีการอัดมาเป็นแบบไหน แต่อาจจะปรับได้ในระดับหนึ่ง ก็เดี๋ยวลองมาดูวิธีทำกันนะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะเริ่มทำการปรับนะคะ เรามาลองฟังต้นฉบับกันก่อน
สวัสดีค่ะ นี่คือการทดสอบเสียงกับเพลงบรรเลงว่าเมื่อเราทำการทดสอบเสร็จแล้วเนี่ย เสียงตรงนี้เราจะทำการแยกระหว่างดนตรีและเสียงพูด เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะสามารถแยกได้ไหม
อ่ะนี่ก็เป็นต้นฉบับของไฟล์เสียงนะคะ วิธีการที่เราจะทำการแยกหรือว่าปรับลดเสียงดนตรีหรือเสียงพูดเสียงร้องเนี่ยออกจากกันก็ไปที่ Effect แล้วก็ไปที่ Stereo Imagery นะคะ แล้วก็เลือกที่ Center Channel Extractor เสร็จแล้วนะคะ ให้มาดูตรงนี้นะคะ Center Channel Level กับ Side Channel Level นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวปรับนะคะ ส่วนถ้าเราไม่อยากปรับตรงนี้เราก็อาจจะมาเลือก preset ตัวนี้ได้นะคะ vocal remove อะไรอย่างเงี้ยนะคะ karaoke drop vocal อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีตัว preset ให้เราเลือกก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราจะปรับเองนะคะ ก็จะมาอยู่ที่ custom วิธีการก็ลองฟังดูก่อน
สวัสดีค่ะ นี่คือการทดสอบเสียงกับ
เสร็จแล้ว
เพลงบรรเลงว่า
อันนี้คือสุดแล้วนะคะ
เมื่อเราทำการทดสอบเสร็จแล้วเนี่ย
อันนี้คือต้นต้นฉบับ
เสียงตรงนี้เราจะทำการแยกระหว่างดนตรีและเสียงพูดเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะสามารถแยกได้ไหม
อันนี้เราลด ลดเสียงดนตรีออกแต่ถ้าเรา เราจะลดเสียงพูดออก ตรงนี้คือการลดเสียงพูดนะคะอ่าเดี๋ยวลองฟังใหม่อ่านี่ก็คือลดเสียงพูดออกนะคะ แล้วก็เหลือแต่เสียงดนตรี จะสังเกตว่าเสียงพูดยังมีได้ยินอยู่ในกรณีที่ตอนที่บันทึกเนี่ยนะคะ มันอาจจะเป็นเนื้อเดียวกันกับเสียงดนตรีนะคะอ่านี่ก็เดี๋ยวมาลองฟังอีกแบบหนึ่ง
สวัสดีค่ะ นี่คือการทดสอบเสียงกับ
อันนี้ก็จะเน้นที่เสียงพูด
เพลงบรรเลงว่าเมื่อเราทำการทดสอบเสร็จแล้วเนี่ยเสียงตรงนี้
แต่ถ้าเราปรับ แต่ถ้าเราปรับนะคะ เยอะขึ้นเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เสียงเสียง
ค่ะนี่คือการทด
เสียงอาจจะแตกได้นะคะ ก็ปรับเลือกตามความเหมาะสมนะคะ นี่ก็เป็นวิธีการแยกเสียง
สวัสดีค่ะ นี่คือการทดสอบ
เสร็จแล้วก็กด apply อย่างที่บอกนะคะ การแยกเสียงเนี่ยขึ้นอยู่กับ ไฟล์ต้นฉบับด้วยนะคะว่าเราได้ทำการอัดมาเป็นแบบไหนนะคะ ถ้ามันเสียงพูดกับเสียงร้องมันเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ย การที่จะนำมาแยกด้วยเอฟเฟกต์ตัวเนี้ยมันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่ง ขอบคุณค่ะ